สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่เข้ามา วันนี้ก็จะพาลูกเล่น สบู่ที่มันเอาใส่น้ำซันไลต์น้ำฟงน้ำแฟบนะคะ ให้มันเป็นลูกโป่งนะคะ มาเป่าลูกโป่งกันอยู่หน้าบ้านเนาะ ให้ลมเป่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราให้ลมเป่ายังไง Hey guys, welcome to my channel. How are you doing? Today I'm going to play with the bubble stick. Use the windy because windy too strong at the front door. เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ Let's go play together. Come on, Melina. Come on, Melina. Wind too strong. Melina, wind too strong. Bubble, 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 bubble. Open the door. Wow, so big.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอีกรอบนะคะ หลังจากที่เล่นลูกโป่งกันมานะ เข้ามาในบ้านลมแรง ขอทาปากนิดนึงนะคะ หน้าโล้นเหมือนเดิมไม่ได้เมคอัพ นะวันนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องของตัวเองอีกแล้วนะคะ อยู่ในต่างแดนแล้วต้องเจอปัญหา ลูกติดของสามีชอบแขวะ ถ้าเขาโทรมาแล้วเขาไม่แขวะ เราจะไม่เอามาแชร์นะคะทุกคน แต่นี่เขาโทรมาครั้งล่าสุดเขาแขวะ นะอ่ะแขวะคือแขวะยังไง เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง เราทำคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่ไปได้สามีที่มีลูกติด แล้วลูกติดชอบแขวะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องคิดเอาแล้วกันนะคะว่า บุคคลแบบเนี้ย เขามีนิสัยยังไง เขากำลังเรียกร้องอะไรของเขาอยู่ โรสเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ โรสมาแชร์คลิปนี้เพื่อต้องการ ให้เป็นแนวทางกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ในสภาพคล้ายกันหรือแบบเดียวกันว่าคุณจะต้องทำตัวยังไง ขอให้คุณรู้ว่า ไม่ใช่มีคุณคนเดียว ที่ได้ผัวมีลูกติดและชอบแขวะนะคะะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ มาเข้าเรื่องกันเลย เรื่องก็มีอยู่ว่า ลูกติดของสามีเขาโทรมา วันนั้นเราก็นั่งไลฟ์อยู่ แล้วลูก ติดของสามีเนี่ย เขาก็บอกพ่อเขาว่าเขาจะวิดีโอคอลเขาก็วิดีโอคอลกัน แล้วสามีก็เลยถือโทรศัพท์ออกไปหน้าบ้าน เพื่อที่ว่าจะให้เมลิน่าไม่กวนเราในการที่เราไลฟ์ก็ไปคุยกันอยู่หน้าบ้านเราไลฟ์เสร็จเราก็เลยเดินออกไป เราเดินออกไปเราก็ไปเล่นกับเมลิน่าเขาก็ได้ยินเสียงเราเขาบอกว่า เมียเธออยู่ที่นี่ใช่ไหม ฉันได้ยินเสียงเขา สามีก็เลยบอกว่าเขาก็เพิ่งทำงานเสร็จเขาก็เลยเดินออกมา เขาก็เหมือนกับว่าเธอจำผู้หญิงคนนั้นได้ไหมที่มางานแต่งของลูกพี่ลูกน้องฉันก็คือหลานสาวของสามีเนาะ ตัวเนี้ย สาก็เลยบอกว่าคนไหนฉันจำไม่ได้หรอกเพราะว่าเพื่อนสาวเขาน่ะหลายคน ฉันไม่รู้ว่าคนไหน เนี่ย เพื่อนคนเนี้ยเพื่อนสนิทคนเนี้ยเขาเรียนตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่อยู่บ้านเดียวกันแล้วทีเนี้ยเขาอยากจะมาเปิดร่วม ร้านกับพี่ลูกน้องฉันเขาก็เลยย้ายมาแล้วเขาก็เอาเงินเข้าบัญชีของลูกพี่ลูกน้องฉัน เพื่อที่จะเปิดร้านร่วมกันแต่เผอิญคือมีอยู่ว่า เพื่อนที่ร่วมกันเนี่ย3 คน ที่เปิดร้าน คือถ่ายภาพแต่งงานนะเนาะ เขาขโมยเงินเขาก็เลยได้ช่วงโอกาสที่เสียบเข้าเป็นหุ้นส่วน แล้วก็ไปเปิดร้านกัน แล้วทีเนี้ยเขาก็ถามพ่อเขาว่าเธอจำได้ไหมคนที่เขาถ่ายรูป กับ ลูกพี่ลูกน้องถ่ายรูปกับฉันอะ เธอเห็นไหมอยู่ในภาพอะ ไอตัว สามีก็เลยบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าคนไหนฉันจำไม่ได้แล้วแกก็บอกไปอย่างนี้เนาะ เขาบอกว่าเธอเห็นไหมผู้หญิงคนนั้นอะที่เขาแบบ ช่วยดีๆอ่ะแล้วเขาก็จะเดินไปทักทายคนนั้นเดินไปทักทายคนนี้อยู่ในงานแต่ง ไอ้สามีก็คิดไปอีกคนนึงนะเขาคิดไปถึงไอ้ตัวคนที่แบบว่าบางๆ ไม่มีนมจอแบนนะคะแต่เขาสวยนะเขาเป็นฝรั่งแล้วเนี้ย เขามีแฟนเนาะแฟนเขาหล่อมากนะทุกคนแล้วทีเนี้ยเห็นแฟนเข้ามาแกก็พูดอย่างเงี้ย ไอ้ลูกก็คิดว่าพ่อน่ะเข้าใจถูกคนเดียวกันนะคะ สามีก็เลยบอกว่าฉันเห็นเขาอยู่เขาแฟนเขามาอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาถามพ่อเขาว่า สวยไหม พ่อเขาถามว่าเอ้าทำไมมาถามฉันแบบนั้นว่าสวยไม่สวย นางก็ถามว่าแล้วเขาสวยไหมสวยไหมคือพูด5 ครั้ง นะตะคอก5 ครั้งว่าเขาสวยไหมเขาสวยไหมเธอบอกฉันมาสิว่าเขาสวยไหมถ้าเป็นคุณ พวกคุณจะมีความรู้สึกยังไง ทำไมเขาเน้นย้ำแบบนี้ สามีก็เลยเกาหัว แล้วแกก็ลูบหน้า แล้วแกไม่ตอบ แกไม่ตอบ แล้วทีนี้ เขาก็เลยหัวเราะเยาะเย้ยพ่อเขาอ่ะคือเมียอยู่ตรงนั้นไม่กล้าตอบ แล้วทีนี้เขาก็เลยถามกับพ่อเขาอีกว่า ฉันถามจริงว่าเขาสวยไหม ไอตัวพ่อนั้นก็เลยตอบขึ้นว่า ไม่สวย แล้วเธอจะมาถามฉันทำไม เขาก็เลยเงียบ เขาก็เลยเงียบไป แล้วเขาก็เลยให้ดูว่าเราเนี่ยเล่นกับลูกอยู่หน้าบ้าน เขาก็เลยหันกล้องไปให้ลูกเขาเห็นว่าเราเนี่ยเล่นกับลูกอยู่หน้าบ้าน เหมือนกับบอกลูกเขาว่าเนี่ย อันเนี้ยตรงเนี้ยสวยกว่าแบบมาเนี้ย เสร็จปุ๊บ เขาก็พูดไปเนาะ แล้วเขาก็ถามว่า ฉันเห็นเมียเธอโพสต์เล่นลูกเล่นน้ำ มันคืออะไร สามีก็เลยบอกว่า มันคือ วันสำคัญของประเทศไทย มันคือวันปีใหม่ของประเทศไทย เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ ปีใหม่ประเทศไทยเขาเล่นแบบนั้นเหรอ เขาเล่นน้ำแบบนั้นเหรอ แล้วทุกคนต้องไปวัดเหรอ แล้วเธอเข้าวัดไหม สาก็เลยบอกว่าเข้า แล้ว ชุมชนของ เมียเธอเนี่ย เขาเรียกชื่อเรานะ ชุมชนของเมียเธอเนี่ย คือไทย คือพุทธ เธอเข้าพุทธไหม เธอเข้าวัดไหม เธอเข้าโบสถ์ไหม สามีก็บอกว่าเข้า เขาก็เลยเบะปาก แล้วทีนี้เอาลูกเข้าไหม เข้า เขาก็เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ถามพ่อว่า แล้วได้รัฐใหม่ยัง ได้ไปอยู่รัฐนี้หรือยัง เขาจะให้พ่อเขาเนี่ยไปอยู่ที่อีกรัฐที่อยู่ติดกับแม่เขา คือแผนของเขาน่ะ ทุกคน ถ้าพวกคุณน่ะ คุณมีความรู้สึกยังไง เราไม่รู้นะ สามีก็บอกว่าฉันจะไม่อยู่รัฐนี้ ฉันจะไม่ไปรัฐนี้ เขาบอกกับเราตลอด แต่เขาไม่บอกว่า อดีตแฟนเก่าเขาน่ะ อยู่ที่นั่น อยู่กับลูกกับผัวเขาน่ะ ที่นั่น แต่ลูกเขาแนะนำให้ไปอยู่อีกรัฐนึง อยู่รัฐติดติดกัน เราไม่รู้ สามีเขาก็พยายามบอกเราว่า ฉันจะไม่ไป ไปอยู่รัฐนี้ ยังไงฉันก็ไม่ไป แกก็พูดแค่นี้ แต่แกไม่บอกเหตุผลเราว่าทำไมไม่ไป แกก็เลย พูดวันนั้น กับลูกเขาว่า ฉันไม่ไปนะ ทำไมไม่ไป ฉันแนะนำให้เธอไปรัฐเนี้ย เนี่ยมันอยู่ข้างๆแม่ฉันเนี่ย ฉันจะได้ไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปหาแม่ฉันบ่อยๆ ฉันจะได้ขับรถไป เอ้ย ดูมันพูดทุกคน พวกคุณมีความรู้สึกยังไง เราก็เพิ่งจะรู้นะคะ แล้ว เราก็ได้ยินนะ แล้วเราก็เลยขมวดคิ้วใส่สา สาก็เลยบอกว่า ไม่ ฉันไม่ไป ถ้าไปแล้ว เธอคิดอะไรของเธออยู่เขาถามลูกเขาว่าเธอคิดอะไรของเธออยู่ ถ้าไปแล้วมันเป็นปัญหา กับเมียฉัน ถ้าเมียฉันมันไม่แฮปปี้ฉันก็ไม่ไปนะ ถ้าเมียฉันบอกว่าอยากไปอยู่ที่ไหนฉันก็จะไปอยู่ที่นั่นเขาก็เลย <laughs> เหมือนกับว่าไม่พอใจพ่อเขาอะประมาณนั้น เสร็จนะ เขาก็ถามว่าแล้วเธอจะกลับไทยเมื่อไหร่ พ่อก็เลยบอกว่ากลับไทยภายในปีนี้ ทำหนังสือเดินทางให้น้องก่อนแล้วก็จะกลับไทยเอ้าไหนว่าจะกลับปีหน้า ไม่ฉันจะกลับไทยเพราะว่าแม่ของ แม่ยายฉันป่วย ฉันจะพาลูกฉันไปเยี่ยมแม่ยาย เขาบอกว่าเธอทำหลายทริปไหมเขาบอกว่าก็ทำหลายทริปเธอจะไปไหมถ้าเธอจะไปเธอก็ต้องรอให้ทริปของฉันจบก่อน แล้วเธอค่อยไปแล้วเธอ จะไปก็ได้แต่ว่าเธอก็ไปเที่ยวของเธอต่างหากแต่ว่าของฉันนะทริปของพวกฉันนะก็คือไปหาแม่ยาย3-4 วัน เธอรอได้ไหมล่ะเขาบอกว่าไม่ถ้าเธอเอาฉันไปแล้วเธอเอาฉันไปทิ้งอ่ะฉันไม่ไป ก็บอกว่าไม่ต้องไปก็ได้เธอก็ไปปีหน้าแล้วเธอก็ไปเนี่ยปีใหม่ของประเทศไทยเนี่ยเธอจะได้เล่นน้ำ เขาบอกว่า เดี๋ยวดูก่อนเขาพูดว่าเดี๋ยวดูก่อน ถ้าเธอจะไปบ้านของเมียเธอน่ะ เขาไม่รู้จักฉันฉันก็ไม่กล้าไปเขาไม่รู้จักฉันฉันไม่กล้าไปไม่รู้ว่าเขาอยากให้ฉันไปหรือเปล่าแบบประมาณนี้นะเขาพูดแบบเชิงทำนองประมาณนี้นะ เขาเนี่ย30 กว่าแล้วนะทุกคน แต่คือความคิดของเขา ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาชอบแขวะ ตรงนี้แล้ว สาก็เลย บอกว่า ฉันก็จะไปกันแค่ครอบครัวฉันนะ เพราะว่าเรามีแพลนกันอยู่แค่นี้ฉันก็จะไปกันแค่นี้ ถ้าเธอไม่อยากไปก็ไม่เป็นไร พวกเราจะได้ไปกันสบายขึ้นแกก็พูดแบบนี้นะ ตัวเขาก็เลยหึหึใส่พ่อเขาพูดหึใส่พ่อเขาแบบประมาณเนี้ย ทำน้ำเสียงแบบเหมือนแบบไม่ค่อยพอใจแล้วเขาก็เห็นว่าเราอะเล่นกันนะคะแล้วเขาก็ ถามพ่อเขาว่าอุ๊ย ทำไมเมียเธอน่ะ หุ่นดีจัง แล้วแบบ แล้วเล่นกับลูกคือแบบ เขารักลูกเขามากเลยนะเขาห่วงลูกเขามากเลยนะดูเขาเล่นกับลูกอ่ะเราก็ได้ยินนะ สาก็เลยบอกว่าเขาเล่นกับลูกแบบนี้ทุกวัน แล้วเขารักลูกของเขา มาก ฉันอยู่แบบนี้ฉันมีความสุข ฉันอยู่แบบนี้ฉันมีความสุขดีแล้วหลังจากนั้นที่เขาวางสายคุยกัน นะ ไอ้เราก็เลยถามเขาว่า <coughs> ฉันขอถามหน่อยลูกเธอน่ะ เขาหมายถึงเพื่อนสมัยเรียนน่ะคนไหนเธอจำได้ไหม เธอเข้าใจถูกคนไหมคนเดียวกันกับลูกเธอไหมทำไมลูกเธอถึงพยายามถามเธอว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะสวยไหมแล้วทำไมต้องเน้นย้ำต่อหน้าฉันถึง 4-5 รอบ เขาพยายามที่จะทำอะไรอยู่สามีก็เลยบอกว่าเธอก็รู้ ก็เลยบอกว่าถ้าฉันรู้นะ เขาเป็นแบบนี้นะ ฉันไม่อยากจะสวนนะ คือเขาไม่ให้เกียรติ สามีก็เลยไม่พูด แล้ว ก็เลยถามว่าเธอจำได้ไหม ที่เขาถามว่าผู้หญิงคนนั้นอะ เพื่อนของหลานอะคือใคร แกบอกว่าฉันไม่รู้มันมีหลายคนแล้วเขาสวยไหม สวยไหมเราก็ถามเขาสวยไหมสามีก็เลยบอกว่าไม่เขาไม่สวย แต่ฉันไม่อยากแบบไปพูดทำลายความรู้สึกของลูกฉันเขาไม่สวย ถ้าเป็นผู้หญิงคนที่ เธอบอกฉันคือวันที่เราไป บ้านของเจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้ว คือคนนั้น ที่เขามาทักทายแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนของหลานไม่สวยคือถ้าเป็นคนที่ตัดชายกระโปรงให้เมลีน่าเขาไม่สวยก็คือบอกว่าเขาไม่สวยเหรอไม่เขาไม่สวย ผู้หญิงคนเนี้ย เขามีผัวเขามีลูกลูกเขาน่ะวันที่แต่งหน้าน่ะลูกเขาถือแท็บเล็ตมาหาฉันคนตัวโตๆประมาณ9 ขวบ10 ขวบคนนั้นอ๋อคนนั้นเหรอก็เลยบอกคนนั้นแหละ คือเพื่อนสนิทของหลานเธอ ที่เขามาทำหุ้นด้วยกัน อ๋อไม่สวยก็บอกไม่สวยนะเพราะว่ามันมี7 คนวันนั้นแกก็ไม่รู้ว่าลูกเขาหมายถึงใครแกคิดว่าไอ้ผู้หญิงจอแบนก็เลยบอกว่าผู้หญิงจอแบนไม่ใช่ แกก็บอกว่าฉันก็เห็นอยู่ว่าผัวเขามาแฟนเขามาแล้วลูกฉันจะเน้นถามทำไมก็เลยบอกว่าเขาต้องการตอกย้ำฉันต้องการตอกย้ำความรู้สึกฉันว่าผู้หญิงคนนั้นสวยไหมถ้าเธอบอกว่าสวยเขาจะเยาะเย้ยฉันได้ แกก็เลย ไม่พูดนะแกก็เลยไม่พูดแล้วทีนี้ แกก็บอกว่าฉันก็บอกแล้วว่าฉันก็บอกเขาไปแล้วว่าวันนั้น ฉันไม่ได้มองใคร นอกเสียจากว่าเมลีน่าเพราะว่าวันนั้นเมลีน่าท้องเสียอาหารเป็นพิษเมลีน่าป่วยแล้วก็เมียฉัน เขาบอกแค่นี้ฉันก็บอกเธอแล้วใช่ไหมวันนั้นว่า ห้ามเธอแต่งหน้า เพราะว่าฉันไม่อยากให้เธอสวยกว่าเจ้าสาว ในวันแต่งงานเธอต้องให้เกียรติ เธอต้องห้ามสวยกว่าเจ้าสาว ตรงนี้สามีไม่ให้รถแต่งหน้านะทุกคน แกให้รถทาลิปได้ แกไม่ให้รถแต่งหน้าก็ให้เขียนคิ้วได้ แต่ไม่ให้เมคอัพ ให้รถปล่อยหน้าโล้นแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ชุด เดี๋ยวรถจะเอาชุดให้ทุกคนดูนะคะ วันที่รถใส่ชุดนะ แล้วแม่เจ้าบ่าวน่ะ เขาเป็นแต่งงานกับผู้หญิงด้วยกันน่ะ ลิสเบี้ยนนะคะ ลิสเบี้ยนนะ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า อุ๊ย เธออย่าสวยกว่าเจ้าสาวนะ อย่าสวยกว่าเจ้าสาวสองคนนะ เธอพอแล้ว เธอแต่งแค่นี้พอแล้ว ไอ้เราก็เลยบอกว่า อยากจะให้แฟนอะพาเราขับรถกลับไปห้อง ไปเอาชุดอื่นมาใส่ ถ้าเรารู้แบบเนี้ย ไม่ให้สวยกว่าเจ้าสาวอะ เราก็อยากเปลี่ยนชุดนะทุกคน เราไม่อยากใส่ชุดแบบนั้น ด้วยความที่ว่าสามีเข้าใจว่า คือลูกสาวน่ะบอกว่าจะให้เมลีน่าน่ะไปถือกระเช้าหว่านดอกไม้ แล้วจะต้องให้เมียของเธอเนี่ยแต่งชุดคล้ายๆกับพวกฉัน สามีก็เลยให้เราน่ะซื้อชุดแบบนั้นใส่ชุดแบบนั้นนะ แต่ผลสุดท้ายแล้วเมลีน่าน่ะอาหารเป็นพิษท้องเสียเป็นไข้ คือแบบกระปิดกระปอยมากนะคะ แล้วเขาก็มีไข้นะ เขาสามีก็เลยบอกว่า กระซิบเราว่าเธอสวยที่สุดในงานนะ ขนาดคนที่เขาแบบไปร่วมงานนะเนาะเขาก็ถามว่าคนไหนคือเจ้าสาว คนนี้ใช่ไหม สามีบอก คนนี้คือเมียฉัน ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าสาว เขาก็พากันขำ แล้วแบบในโรงแรมนั้นน่ะ ในฮอลล์เขาก็มากระจัดงานกันใช่ไหม แล้วเขาก็เดินผ่าน เขาก็บอกว่าดีใจด้วยนะที่เธอจะได้แต่งงาน เธอเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุด สามีก็บอก ฮือเมียฉันไม่ได้แต่ง นี่คือเมียฉัน นู่นนู่นเจ้าสาวอยู่นู่นกับเขาแต่งกันอยู่นู่น เขาก็เป็นคู่ผู้หญิงกัน เขาก็เลยเหยหน้า เหยหน้า เขาก็คิดว่า ฉันก็คิดว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าสาว ก็บอกไม่ใช่ ไม่ใช่ เราดูดีขึ้น แล้วทีเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเมคอัพก็ได้นะ แล้วคือแบบ มันก็เป็นความผิดของสามีเราด้วยที่ให้เราใส่ชุดนั้น เราก็บอกให้สามีพาเรากลับไป เพราะว่าเรือมันยังไม่ออกหรอกนะ ไปเอาชุดใหม่มาใส่ มันก็ขับกลับไปกลับมา มันก็แค่แบบ 50 นาทีนะคะ แต่คือว่าแกไม่ เพราะว่าเขาชุลมุนแต่งตัวกันอยู่อะ ไอ้เราก็ไอ้นี่ใช่ไหม เราก็เกรงใจใช่ไหมว่าคือแบบเราต้องมาใส่ชุดคล้ายๆกับชุดเจ้าสาวอย่างเงี้ย คือเราคิดว่าเราจะได้ถือ กระเช้าให้ลูกแล้วลูกโปรยดอกไม้อย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่นะคะ คือแบบเขาไปถ่ายรูปกันไปอะไรเราต้องเดินไปทีหลังนะเราไม่เดินไปก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าคนไหนคือเจ้าสาวคนไหนคือ แขกผู้มาร่วมงานตรงนี้เนาะ สามีเราก็บอกเราแค่ว่าเธอน่ะ ที่สุดในงานแล้วนะแต่เราไม่สามารถเอารูปในงานมาโชว์ได้นะคะทุกคนเพราะว่า เขา <coughs> เป็นส่วนตัวกันมากๆเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูรูปของเรานะคะที่เราถ่ายในวันแต่งงานเนาะ สามีก็เลยบอกว่าฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม วันนั้น ยังไงเธอก็เหมือนเดิมยังไงเธอก็เหมือนเดิมยังไงฉันก็มองเธอเหมือนเดิม เธอไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดของลูกฉัน ว่าลูกฉันจะพูดกับเธอยังไงเธอไม่ต้องไปสนใจฉันไม่ได้ ไป แคร์ในคำพูดของเขาแบบนั้น ฉันแคร์แค่เธอกับลูกณตอนนี้ ก็เลยบอกว่าอุ๊ยถ้าลูกเธอได้ยินแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไง ก็เรื่องของเขา เขาอยากจะไปหาแม่เขาเขาก็ไป เขาอยากจะมาหาฉันเขาก็มา ฉันไม่ได้สนใจเพราะเขาโตแล้วเขามีงานทำเขาบรรลุนิติภาวะแล้วเขามีความคิดเป็นของเขาเองแล้วจะให้ฉันไปอยู่รัฐนั้นอ่ะก็เลยถามว่าทำไมเธอไม่บอกฉันว่า เมียเก่าเธออยู่ แฟนเก่าเธออยู่รัฐนั้นเราบอกว่าเมียเก่าเขาบอกว่าไม่ใช่เมียเก่าฉันฉันไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับมัน เขาเป็นแค่ แฟนเก่าฉันสมัยเรียน ทำไมเธอไม่บอกว่าเขาอยู่รัฐนั้น ฉันก็บอกเธอแล้วแต่เธอไม่ตั้งใจฟังเองว่า เขาน่ะอยากให้ไปอยู่รัฐนั้นเพราะว่าจะอยู่ใกล้แม่เขาใกล้น้องเขาฉันก็บอกเธอไปแล้วแต่เธอคงไม่ได้ยินหรือเปล่า แล้วทีเนี้ย แกก็เลยบอกว่าถ้าไปอยู่แล้วมันจะเป็นปัญหาถ้ามันเป็นแผนการของเขาน่ะ ฉันก็ไม่ไปฉันจะไปอยู่อีกรัฐหนึ่งไปอยู่ที่รัฐเธออยู่แล้วเธอสบายใจแล้วเธอมีความสุข เธอกับลูกมีความสุขฉันอยากให้อนาคตของลูกมีอนาคตที่ดีไม่อยากให้ลูกมีอนาคตที่แย่ๆ แกก็บอกมาแบบนี้เนาะ เราก็เลยบอกว่า ก็ดี ที่บอกก็ดีที่บอกเรา แกก็บอกว่า ฉันน่ะ ไม่ได้คิดคล้อยตามลูกฉันนะ ฉันแค่อยากรู้ว่าเขาสบายดีไหมแค่นั้นเอง รถก็เลยโอเคจบงั้นจบ เราก็เลยจบ นะคะจบเรื่องนั้นนะ เมื่อแกรู้เรารู้นะคะตรงนี้รถก็เลยอยากจะมาแชร์พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะว่าถ้าคุณเจอแบบนี้ถ้าสามีคุณรักคุณแล้วเขา แค่ห่วงลูกเขา แล้วเขาไม่ได้แบบคอยไปตามแผนการของลูกเขา ถ้าลูกเขาดีนะคะ ก็ดีไปนะคะ เป็นโชควาสนาของคุณนะ ถ้าลูกเขาแบบเชิงร้ายเชิงดีแล้วชอบแขวะคุณตลอดนะคะ ขอให้คุณอยู่ตรงกลาง ยืนอยู่ตรงกลาง ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ให้คิดซะว่าถ้าเกิดพ่อเขาเสียไปมันก็ไม่เอาคุณนะ แค่นั้นแหละ ขอให้สามีของคุณรักคุณนะคะ อยู่เคียงข้างคุณนะ คอย support คุณ ตรงนี้เลิศที่สุดนะคะ มันจะทำให้แบบคนรอบข้างที่ลูกๆเขาไปเล่าให้ฟังหรือเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ไปเล่าให้ฟังเขาจะสมน้ำหน้ามันนะคะ ว่าพ่อมึงอะเขาน่ะห่วงมึงอยู่แต่เขาน่ะห่วงรักเมียเขารักลูกใหม่เขามากๆ ถ้าเองยังมีนิสัยที่อิจฉาริษยาชอบแขวะเมียเขา เองจะไม่ได้เข้าใกล้ชีวิตเขาเลย เขาจะพยายามดีดตัวออก พยายามถอยออก เพราะอายุเองก็เริ่มเยอะมากขึ้น เองบรรลุนิติภาวะแล้ว เองไม่ใช่ต่ำกว่า 17 ปี เขาจะไม่มานั่งใส่ใจเอง เขาจะไม่มานั่งดูเอง แล้วเขาจะเห็นว่าเองมีพฤติกรรมที่ชอบแขวะอิจฉาริษยา แล้วถ้าเขาเห็นนิสัยของเมียเขาที่เป็นคนที่แบบว่าโดดๆยังไงก็ได้ แล้วคอยดูแลเขาเป็นอย่างดี ในยามที่ลูกแบบไม่ห่วงใยเขาในยามที่เขาป่วย เขาจะไม่อยู่กับเอง ใจเขาจะอยู่กับลูกกับเมียเขา แล้วเขาจะยกทั้งหมดเหมือนกับใจไม่ใช่สมบัตินะ ใจทั้งหมดอะชีวิตอะฝากไว้กับเมียเขากับลูกเขา ตรงนี้นะคะรถก็เลยอยากจะมาเล่ามาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาอยู่ในต่างแดนแล้วอยู่ตัวคนเดียว และเจอสภาวะเหมือนกับรถอยากให้รู้ว่ารถเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไม่ใช่คุณคนเดียวที่อยู่ในสภาพแบบนี้ เราก็อยู่ในสภาพเหมือนกัน แต่ให้มองว่าทำไมคนอื่นเขาก้าวผ่านลวดหนามไปได้ ทำไมเราจะก้าวผ่านลวดหนามนั้นไปเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้นะคะ ปรึกษาได้นะคะ คอมเมนต์ปรึกษาได้ ปรึกษารถได้เนาะ รถเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เพราะว่ารถอยู่มาอเมริกา 4 ปี แล้วมาเห็นพฤติกรรมของลูกติดสามีกลับมาเหมือนเดิมนะ อันนี้คือกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะ confirm ได้ 100% เลยว่านิสัยของเขากลับมาเหมือนเดิม เหมือนกับตอน 8 เดือนที่รถเจอปัญหาอยู่ แต่ตอนแรกอะรถคือแบบรถไม่เข้าใจนะแต่ตอนเนี้ยคือรถเข้าใจ แล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยเฉย แล้วรถจะถามสามี สามีจะให้คำตอบที่ดีที่สุด เขาคือ ผู้ที่ให้คำตอบเรา ผู้ที่ support เรา ผู้ที่ดูแลเรา และให้คำตอบนั้นเราดีที่สุดนะคะ ว่าใจเขาน่ะ อยู่กับเรา หรือว่าใจเขาน่ะ อยู่กับลูกเขา แต่ถามว่ารักไหม รักลูกไหม รักลูกนะคะ รักลูกทั้งสองคนมากนะเขารักลูกทั้งสองคนมาก แต่ถ้าเกิดว่าลูกมีนิสัยที่ชอบแขวะ เขาจะไม่ให้ใจตรงนั้นนะ คือแกจะเป็นคนนิสัยแบบนี้นะคะแต่ถามว่าแกรักเราไหม แกก็รักเรานะคะ ไม่ว่าแกจะพูดอะไรกับใครก็แล้วแต่กับลูกกับพ่อแม่พี่น้องกับเขาก็แล้วแต่ของเขาก็แล้วแต่ เขาจะเอ่ยชื่อเราเป็นคนแรก แล้วเขาจะบอกว่าฉันจะบอกเมียฉันแบบนี้แบบนี้อ่ะบอกเมียฉันแบบนี้แบบนี้เราต้องทำแบบนี้แบบนี้ คือจนลูกเขาน่ะบางครั้งต้องวางสายหนีนะ บางครั้งต้องเบะปากใส่ บางครั้งต้องร้อง <laughs> คือแบบไม่พอใจนะคะ ว่าอะไรอะไรก็เมียเธออะไรอะไรก็เมียเธอแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะพูดว่าเมียเก่า ไม่ฉันไม่เคยมีเมียเก่า ฉันมีแค่แฟนเก่า เมียฉันแค่คนนี้ ฉันจดทะเบียนสมรสแค่คนนี้ คนอเมริกันเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับใคร อย่าไปใช้คำว่าเมียเก่าเขานะให้ใช้คำว่าแฟนเก่าเขานะคะถ้าเรียกว่าเมียเก่าเมียเก่าเขาจะฉุนขึ้นทันทีนะคะ เพราะว่าเขาจดทะเบียนสมรสแค่คนเดียวกับเรานะคะ เรายังไม่ทันได้เลิกลากับเขา ยังไม่ได้เป็นเมียเก่าเขา เป็นเมียเขานะคะ ถ้าเขาไม่เคยจดทะเบียนสมรสกับใคร อย่าไปใช้ผู้หญิงที่เป็นแฟนของเขานะคะ เรียกว่าเมียเก่า ให้ใช้คำว่าแฟนเก่านะคะตัวนี้เนาะ ถ้าไม่งั้นเขาจะโกรธคุณและฉุนคุณทันทีนะคะ ตัวนี้ใช้ให้ถูกนะคะกับฝรั่งเนาะ เพราะว่าเขาจะเรียกเมียเก่า ก็ต่อเมื่อคนที่จดทะเบียนสมรสและหย่ากันไปเรียกว่าเมียเก่านะคะตรงนี้ เขาแคร์มากๆนะคะในส่วนจุดตรงนี้ฝรั่งเนาะเราก็อยากจะมาเล่ามาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เขากำลังเจอปัญหาคล้ายๆกับเรานะคะโรสไปแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่โรสมาให้ คำแนะนำให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เจอสถานะแบบเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเมียฝรั่งก็ได้นะคะ เมียคนอื่นก็เมีย คนไทยหรือว่าคนลาวหรือว่าคนประเทศไหนก็ได้นะคะ ที่เจอในสภาวะแบบเดียวกันนะไปแล้วนะคะทุกคน